Smile Thailand.
FM105 Smile Thailand
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะพบกับรายการคนอ้วนอารมณ์เสียนะคะประจำวันที่2สิงหาคมนะคะ อยู่กับลิลลี่รัชนีวรรณดวงแก้วและขุนพิเรนจากเรื่องเล่าข่าวเกษตรสวัสดีค่ะขุนพิเรน
สวัสดีครับคุณลิลลี่ครับ ท่านทุกท่านครับ
ค่ะแล้วก็มาเจอกันนะคะในวันที่ สถานการณ์บ้านเมืองนะอยู่ในช่วงนะคะของ ความรู้สึกที่ส่งกำลังใจไป ให้กับแนวหน้าถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในช่วงการพักรบนะคุณพิเรนแต่ว่าการต่อสู้กันสงคราม เขาเรียกว่าสงคราม ไซเบอร์ ใช้สงครามข้อมูลข่าวสารยังคงเป็นการต่อสู้กันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพาบรรดาทูตทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ลงพื้นที่เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วเนาะ ทูตนะคะทหารของไทยเราเนี่ยพาลงไป 23 ประเทศนะคะแล้วก็ยังมีเอกอัครราชทูต
ครับ
มีสื่อมวลชนด้วยนะลงสำรวจความเสียหายนะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ค่ะคุณพิเรนภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นเนี่ย ทูตทหารเนี่ยเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ระเบิดที่มาลงที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นอย่างมากนะเพราะว่าที่นั่นเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับฟังข้อเท็จจริงกับบรรดา ญาติของผู้ที่สูญเสียนะคะ โดยเฉพาะแต่ละครอบครัวเนี่ยก็เอารูป ของคนในครอบครัวที่ สูญเสียเนี่ยมาให้กับบรรดาทูต ทหารเหล่านี้ได้ทราบข้อเท็จจริง แล้วก็บรรยากาศบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้มีการรื้อหรืออะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังคงสภาพเดิมเหมือนเดิมนะขุนพิเรนเพื่อที่จะ ให้ มีการตรวจสอบ นะคะข้อมูลข้อเท็จจริงนะ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราจะเห็นได้ว่าจากการลงสำรวจความเสียหายนี่นะก็มีท่านทูตหลายท่านทีเดียวนะคะที่ให้ความสนใจ
ครับ
ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วยังไปสำรวจความเสียหายที่ โรงพยาบาล สต.ซัมเมง จังหวัด ศรีสะเกษนะคะ ที่นี่เนี่ยถูกกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาโจมตีแต่ว่าก็โชคดีไปเพราะว่าท่านผอ.โรงพยาบาลเนี่ยท่านเห็นความผิดปกติตั้งแต่วันแรกได้ยินเสียงปืนนัดแรกนี่ก็เลยสั่งให้มีการอพยพนะคะผู้ป่วยออกมานะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีระเบิดมาลงจริงๆซึ่งคุณพี่เลงลองคิดดูนะถ้าวันนั้นเนี่ย ท่านผอ.โรงพยาบาลเนี่ยไม่สั่งเคลื่อนย้ายอพยพนะคะ ผู้ป่วย ก็คงจะต้องมีผู้ที่สูญเสียอยู่ที่ โรงพยาบาลแต่ว่าผอ.โรงพยาบาลเนี่ยท่านก็ตัดสินใจก่อนล่วงหน้า 2-3 วันนะ ก็ทยอยเอาผู้ป่วย นะคะทั้งผู้ป่วยเบาแล้วก็ผู้ป่วยหนักเนี่ยออกจากโรงพยาบาลไปก่อนนะ ซึ่ง ก็ปรากฏว่ากระสุนปืนใหญ่ก็มาลงที่โรงพยาบาลจริงๆนะจากนั้นเนี่ยทูตทหารทั้ง23ชาติเนี่ยก็ลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พักพิงในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อรับฟังข้อเท็จจริงนะคะถึงผลกระทบเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลักใหญ่ใจความสำคัญคือชาวบ้านเองเนี่ย ก็สะท้อนนะสำหรับความสูญเสียโดยเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ครอบครัวผู้ที่สูญเสียมีสามีคนหนึ่งเสียทั้งภรรยาและลูก ไปพร้อมๆกัน3ชีวิตนะ คุณพิเรนเป็นหัวหน้าครอบครัวลองนึกดูนะคะ ถ้าภรรยาและลูกเนี่ย เสียชีวิตไปพร้อมกันเนี่ย สามีคนนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาคิดไม่ออกเลยว่าหลังจากนี้เขาจะอยู่ยังไงคือความสูญเสียมันเกินต้านทานอ่ะ มันเกินความรู้สึกอ่ะและคำถามหนึ่งที่เขาสะท้อนไปก็คือว่า ทำไมถึงมาลงที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ทำไมถึงมาลงที่เซเว่นอีเลฟเว่นแห่งนี้ เพราะที่นี่มันไม่ใช่สมรภูมิแล้วมันก็อยู่ห่างจาก
อืม
บริเวณชายแดนเนี่ยหลายสิบกิโลนะคุณพิเรน แต่ปืนอานุภาพของปืน
ครับ
นะคะอานุภาพของปืน MP21 เนี่ยนะที่ยิงจรวดออกมาเนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะคุณพิเรนก็เห็น เป็นจรวดลำกล้องเนี่ย แล้วก็ออกมาเป็นการยิงที่สเปะสปะไร้ทิศทางมากนะ แล้วก็เลยทำให้
ครับ
มีผู้คนที่เสียชีวิตลงทูตทหารหลายคนนะที่ลงพื้นที่เนี่ย ได้เปิดเผยหลังจากสังเกตการณ์นะ โดยเฉพาะ พันเอกโจฮันเนส มอร์เคนนะคะทูตทหารเนเธอร์แลนด์เนี่ย กล่าวภายหลังจากลงสังเกตการและประเมินผลกระทบจากการปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาว่า มันคงต้องเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป และมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่ประชาชนคนธรรมดาจะต้องมาเดือดร้อน อย่างบ้านหลังที่ถูกระเบิดถล่มจนพังเสียหายทั้งหลังเนี่ย ก็ ทำให้ พันเอกโจฮันเนสเนี่ยบอกว่าหวังว่าสองประเทศจะสามารถแก้ไขความขัดแย้งได้โดยเร็ว นะคะแล้วก็แสดงความหวังว่าอาเซียนและมาเลเซียจะช่วยให้สองประเทศกลับมาปรองดองกันอีกครั้งหนึ่ง ไปฟังทูตมาเลเซียกันบ้าง พลจัตวาซัมซุงริซานนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เห็นคนไทยต้องมาอยู่ในสถานที่แบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ทั่วโลกต้องการเห็นผู้คนอยู่อย่างสงบสุข ในอนาคตก็หวังว่าทั้งสองประเทศนั้นจะกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะคะเพราะว่าต่างก็เป็นสมาชิกอาเซียนนะ ส่วนคำถามที่ว่า คิดว่าใครยิงก่อน ทูตมาเลเซียตอบว่าในฐานะสมาชิกอาเซียนเราจะไม่ชี้นิ้วโทษว่าใครยิงก่อน แต่ต้องนิ่งและเป็นกลางเพราะสันติภาพคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด แต่มีท่านทูตคนหนึ่ง เป็นผู้ช่วยทูตของมาเลเซียพันโทดิเรก นะคะ ถึงกับน้ำตาซึมเมื่อเห็นภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ ท่านทูตหลายคนนะ ที่เข้าสังเกตการเนี่ย หลังจากที่เห็นบรรยากาศแล้วนะคะ อย่างเช่น นายโอตากะมาซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะ ท่านเองบอกเลยว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อ เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ห่วงใยผู้ที่บาดเจ็บและผู้ที่เสียหายรวมถึงผู้ที่อพยพทุกคนนะคะและหวังว่าสถานการณ์เนี่ยจะกลับมาสู่ความสงบโดยเร็วนะคือพูดง่ายๆทูตแต่ละคนที่แสดงความคิดความเห็นนะคุณพิเรน เขาก็ไม่ฟันธงนะและเขาก็ไม่โทษว่าใครเป็นผู้ที่เริ่มก่อนนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็แสดงความ เห็นใจ กับผู้ที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะก็อยากให้บรรยากาศของทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยกลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วก็คือไม่อยากให้มีการยิงมีการทำสงครามกันอีกอ่ะคุณพิเรศ
ครับ
เห็นภาพบรรยากาศเหล่านี้แล้วคุณพิเรนมองว่ายังไงคะสำหรับเพราะว่าทางกัมพูชาเองเนี่ย เขาก็เชิญทูตเชิญสื่อ ต่างชาติเนี่ยลงเหมือนกันนะคุณพิเรนแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ทำนำเรามาก้าวหนึ่งแล้วนะคุณพิเรน
คือ เรื่องของเรื่องคุณลิลี่ ช่วง เมื่อวานนี่ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆสื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนเหมือนกัน และคนแสดงความคิดเห็นว่าเราช้ากว่าทาง กัมพูชานะครับแต่ในส่วนตัวของผมคุณลิลี่ บางทีเนี่ย
ค่ะ
การทำอะไรที่มันเร็วเปิดก่อนมันไม่ได้เปรียบเสมอไปหรอก
เออ
กรณีของการนำ ทูตนะครับทั้งทูตทหารทั้ง หลายๆท่านลงไปดู ที่ พื้นที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุจริงเนี่ยผมมองว่าเราได้เปรียบนะ
ค่ะ
ผมมองชั้นเชิงของ ทางการทูตของเรานี่ไม่ได้ด้อยกว่าทางกัมพูชา
อืม
ภาพของ คนที่สูญเสียพี่น้องประชาชนคนไทยที่สูญเสียเขาไปยืนถือรูปอย่างนั้น มันได้ใจคุณเลลี่
ค่ะ
มันเห็นนี่ชัดมันดึงอารมณ์
อืม
คนที่ไปดูนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วจุดที่เราวางพอยไว้จุดที่เราวาง ให้ทูตไปดูนี่ มันไม่ต้องอธิบายมากคุณลิลี่
ค่ะ
มันคือแสดงให้เห็นว่าทางกัมพูชานั้น คุณ ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ คุณโจมตีผู้บริสุทธิ์
อืม
ผมมั่นใจว่า ไม่ว่าใครไปเห็นใครไปเจอเหตุการณ์เราไม่ได้โปรโมท โกหก เราไม่ได้ปลดมดเท็จคุณลิลี่
ค่ะ
เราเอาความจริงไป ให้ทูตประเทศต่างๆดู มันไม่แปลกคุณลี่ไม่แปลกเลยที่ทูตไปเห็นแล้วทูตจะร้องไห้น้ำตาซึม
อืม
นี่มันคือความสูญเสียของ ประชาชน นะครับประชาชนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ในเซเว่นอีเลฟเว่นมีอะไรคุณลี่อยู่ดีๆมาตุ้มเขา โรงพยาบาลเนี่ยอย่างเงี้ย มายิงทำไม ในเมื่อจะพูดก็พูดแต่คุณลิลี่
ค่ะ
พอท้ายที่สุดแล้วก็มารักษาพยาบาลที่บ้านเราไป
ใช่
ครับมันปัญหามันผมว่ากัมพูชา ก็ไม่อยาก คือพูดแล้วมันขึ้น อารมณ์คนเชียร์แบบผมกองเชียร์กองหลังแบบผมก็ นั่นเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่สิ่งที่ในภาวะบ้านเราที่เจอวิกฤตนะคนไทยนี่หลายคนผมน่ารักมากคุณลิลี่ ทหารเรารบ คนที่อยู่กองหลังนะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกอย่างแต่ชัดๆเลยที่คุณลิลลี่ถามผมว่าภาพเมื่อวานนี้ ภาพที่เกิดขึ้นนั้น มันจะเข้าไปในหัวใจของทูตานุทูตที่เข้าไปดู ที่สำคัญก็คือ
อืม
ความจริงนั่นแหละคุณลิลลี่
ค่ะ
ความจริงว่า พี่น้องประชาชนเราโดนกระทำ นะครับ โรงพยาบาลเราโดน ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เราโดน นั่นคือภาพมันที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ มันกลายเป็นอื่นไม่ได้คุณลิลลี่
ค่ะ
กัมพูชา ดำเนินการทูตก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะ เสมอไปนะครับ
อืมอืมอ่ะก็ ยังไงเห็นภาพบรรยากาศเมื่อวานก็ รู้สึก ตอนที่ ท่านทูตเนี่ยได้เจอกับผู้ที่เสียหายอะนะคะแล้วก็เจอกับ
ครับ
ครอบครัวผู้ที่สูญเสียนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่
ก็อย่าว่าแต่ท่านทูตเลยคุณลิลลี่คุณผู้ฟัง
เออ
ผมเองผมดูภาพผมดูไลฟ์ผมดูนั่นผมยัง
น้ำตาคลอน้ำตาซึมเลย
มันใจหายคุณลิลลี่มัน
ใช่
ถูกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเรา
ค่ะ
คือ มันก็ เลือดเรานะ
อืม
ความรู้สึกนึกคิดเราความสูญเสียของเรามันก็เข้ามาอยู่ในหัวใจเราแล้วล่ะมันบางทีมันก็พูดไม่ออกมันก็
ค่ะ
คนที่เข้าไปเห็นของจริงความสูญเสียขนาดนั้นนี่ ผมว่า แนวทางการทูตของเราบางทีก็วางพล็อตเรื่องไว้แยบยลเหมือนกัน
อืม
พล็อตเรื่องที่เกิดจากความเป็นจริงเนี่ย เราไม่ต้องไปอาศัยสตอรี่ไม่ต้องอาศัย
ค่ะ
ความโป้ปดมดเท็จอะไรเราเอาความจริงมาให้ดูนี่แหละคือที่สุดของ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ในเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศแล้วคุณลิลลี่
อืม นะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงปลายสัปดาห์ก็มี ทำเอาคนไทยใจหายเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย นะคะมีการแถลงข่าวเรื่องของการยึดพื้นที่นะก่อนที่จะหยุดยิงใช่ไหมคุณพิเรน มีการพูดถึงเรื่องของปราสาทตาควายว่าเป็นจุดที่ไทยเรา
ครับ
สามารถที่จะยึดได้โอ้โหคนไทยทั้งประเทศก็ตบมือให้ เพราะว่าทำให้รู้ว่าปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาไฟปราสาทตาเมืองโต๊ดเนี่ยนะคะซึ่งเป็นปราสาทสำคัญเนี่ย
ครับ
นะไทยเราสามารถที่จะควบคุมได้แต่พอตอนหลังที่ผ่านมาพี่เล็กวาสนาเนี่ยออกมาเผยข้อมูลให้คนไทยยอมรับความจริงว่าบริเวณตัวปราสาทตาควายตอนนี้เนี่ยมีกองกำลังกัมพูชานะ ยึดอยู่ ก็เลยทำให้กองทัพบกนี้ต้องออกมาแถลงข่าวด่วนกันเลยนะคะคุณพิเรน ในที่สุด
ครับ
พันเอกวินไทย สุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกมาเปิดเผยนะคะ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมโดยยอมรับว่ากองทัพไทยไม่สามารถ ยึดปราสาทตาควายคืนได้เต็ม 100% แต่ก็ถือว่าในภาพรวมเนี่ยกองทัพไทยสามารถควบคุมพื้นที่โดยรอบได้เพิ่มขึ้นจากก่อนเกิดเหตุปะทะและปัจจุบันก็มีการวางกำลังประจันหน้ากับฝ่ายกัมพูชาในระยะห่างเพียง 50 เมตรบริเวณตัวปราสาท โดยไม่มีการสู้รบในเขตโบราณสถานซึ่งให้เป็นไปตามข้อตกลงของการหยุดยิงนะคะ
ครับ
ก็อยากจะบอกคนไทยว่าไม่ต้อง ใจหายนะคะ คือเราจำเป็นที่จะต้องดูสมรภูมิตรงจุดนั้น คือก่อนหน้านั้นเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยได้เข้าไป
ครับ
ยึดปราสาทได้จริงขุนพิเรนแต่บริเวณเนิน
ครับ
350ซึ่งอยู่ถัดจากปราสาทนะคะ ไป นะ ไปประมาณ เขาบอกว่าอยู่ถัดจากบริเวณปราสาท นะคะ ในระยะทางประมาณ 200-300 เมตรเนี่ยนะคะมันเป็นจุดสูงข่ม คือเรายึดปราสาทได้ตรงนั้นจริงแต่ทหารกัมพูชามันถอยร่นไปอยู่ตรงเนิน350เป็นเนินใกล้บริเวณปราสาทตาควายแนวสันเขาพนมดงรัก มีความสูง350เมตรจากระดับน้ำทะเลก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าเนิน350จุดนั้นนี่ถูกระบุว่าเป็นจุดสูงข่มในทางยุทธศาสตร์ค่ะ โดยถ้าหากเรายึดแล้วเราเข้าไปอยู่ในตัวปราสาทเนี่ย ถ้าหากบริเวณเนิน350เนี่ยเรายึดไม่ได้ขุนพิเรน มันจะกลายเป็นจุดอ่อนนะคะ มันจะกลายเป็นจุดอ่อนเพราะอาจจะตกเป็นเป้าโจมตีได้ก็เลยทำให้วันนั้นทหารไทยเนี่ยต้องถอยออกมาตั้งหลักนะคะ มาอยู่ในจุดที่เป็นเขต
ครับ
ที่ตั้งมั่นของทหารคือเราก็ต้องปล่อยตัวปราสาทเอาไว้เขาบอกว่าจุดยุทธศาสตร์ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยนะ ปราสาทตาควายเนี่ยนะคะจุดยุทธศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่ว่าปราสาทอยู่ที่ปราสาทตัวปราสาทนะ แต่อยู่ที่เนิน 350
อยู่ที่เนิน350
ค่ะใครยึดได้ใครอยู่บนเนินได้ ถือว่าจะได้เปรียบ นะ
ครับ
จะได้เปรียบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ตัวปราสาทตาควายเนี่ยมันอยู่ที่ต่ำกว่า ถ้าทหารไทยเข้าไปยึด อยู่ในตัวปราสาทตาควายมันก็จะทำให้ทหารกัมพูชาที่อยู่บนจุดสูงข่มเนี่ย เนินเนี่ยยิงลงมาได้ เพราะฉะนั้น ทหารไทยก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอยออกมาอยู่ในฐานที่มั่น
ครับ
นะ ก็เลยทำให้ทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามายึดที่ตัวปราสาทซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตามหลักสากลขุนพิเรน ทหารต้องไม่เอาตัวปราสาทซึ่งเป็นโบราณสถานเป็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นบังเกอร์นะ เพราะว่าการยิงนั้นมันอาจจะทำให้
ครับ
เกิดความเสียหายกับตัวปราสาทได้ แต่สถานการณ์อย่างนี้เราก็เห็นอยู่เนาะ
ครับ
ว่า กัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้ยึดถืออะไรที่เป็นนานาชาติเลยขุนพิเรน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
พูดเป็นภาษาบ้านๆเราคุณลิลี่
ค่ะ
ถ้าทหารไทยอยู่ในปราสาทเนี่ย กัมพูชาถล่มเราแน่แต่ในขณะเดียวกันถ้ากัมพูชาอยู่ในปราสาทไทยไม่ยิง
ใช่ ใช่
เพราะความเป็นสุภาพบุรุษความทำตามกติกาโลกของเรานี่แหละ
ถูก อืม
ก็เป็นสมรภูมิที่ค่อนข้าง หนักนะคุณลิลี่หนักสาหัสสากรรจ์เหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ต้อง สดุดีพี่น้องทหารหาญกล้าทุกนายทุกท่านนะคุณลิลี่นะ
ค่ะ
หัวใจท่าน สุดๆจริงๆ
เออจริงๆอ่ะแถบนั้นเนี่ย F16 เราก็บินนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีบางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่เอาจรวดไปถล่มเลยบนเนิน350มันไม่ได้อะค่ะเพราะว่าการถล่มแบบนั้นนี่มันอาจจะมีผลกระทบให้เกิดขึ้นกับบริเวณตัวปราสาทตาควายได้คุณพิเรน
ครับ
คือถ้าเราบอมตรงนั้นเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบกับตัวปราสาทได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือ F16 ก็จะไม่ยิงบริเวณเนิน350เพราะว่ากังวลว่ามันจะไปกระทบกระเทือนกับ ตัวของ ปราสาทได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันว่าอย่าตำหนิติติงเพราะว่าทหารเนี่ยเขาแนวหน้าเนี่ยเขาทำดีที่สุดแล้วนะ และตอนนี้ก็มีข่าวว่า กัมพูชาก็พยายามลุกคืบ
คือ
แถวช่องบกอุบล
ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจและให้กำลังใจ
ค่ะ
ครับ
เนาะแล้วก็ตอนนี้กัมพูชาก็พยายามลุกคืบ ที่ช่องบกที่อุบลขุนพิเรน แล้วก็ที่ภูมะเขือ ซึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งบริเวณตัวปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยไทยเราไม่ได้เข้าไปยุ่งอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นพื้นที่ของเขา แต่บริเวณรอบตัวปราสาทพระวิหาร 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่นะคะ ที่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นของใครแต่ว่าเบื้องต้นเองตอนนี้ทหารไทยก็ สามารถที่จะเข้าไป ควบคุมพื้นที่บริเวณนั้นแล้วนะแถวภูมะเขือแถววัดแก้วฟ้านะ ซึ่งทั้งลิลี่และขุนพิเรนเองก็เคยไปเดินอยู่แถวนั้นอยู่เหมือนกันนะคะไปดูสถานการณ์ตอน
ครับ
เหตุ
คือโดยภาพรวมเนาะคุณลิลลี่เนาะ
ที่ ค่ะ
ทหารเราเนี่ยก็ ไม่สามารถยึด 100% ได้ก็ แค่ที่ปราสาทตาควายเนี่ยครับเพราะว่านอกจากนั้นนี่เราก็ สามารถตรึงแล้วก็ยึดพื้นที่ได้ ก็ต้องยอมรับเก่งคุณลิลลี่นะเราเก่งนะต้องให้กำลังใจนะครับท่านทำดีที่สุดนะครับ
ใช่อ่ะ
สงครามมัน มีการสูญเสียและท้ายที่สุดของการสู้รบ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องจบด้วยการเจรจา
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงณวันนี้นี่เราไม่ได้ ไป สูญเสียที่ เขาเรียกว่า เสียให้กับทางเขมรแบบ 100% ทุกอย่างนะคุณเลลี่นะแต่เรา
คือง่ายๆเนี่ยเราไม่ได้รุกรานนะขุนพิเรนแต่เราปกป้อง
ครับ
ผืนแผ่นดินของเรานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะพักก่อนค่ะ
ใช่ครับ
คนอ้วนอารมณ์เสีย สนับสนุนโด